วันนี้น้องมดก็จะพาคุณหลังนะคะ ไปกินข้าวมันไก่นะคะ ในตัวเมืองราชบุรีเป็นร้านที่อร่อยมากไปกันเลย
เป็นร้านข้าวมันไก่ที่ไก่นุ่มที่สุดที่น้องมดเคยกินมาเลยนะคะที่กินเข้าไปคือว้าวเลยค่ะนี่เลยมากันที่ตัวเมืองราชบุรี
คำแรก ค่ะ
เป็นร้านที่คนรีวิวเยอะมากๆ
ค่ะ
แต่น้องมดยังไม่เคยลองสักทีนะคะ วันนี้ก็ได้มาลองกับตัวเองแล้วมาเลยนะคะ
จัด
ทั้งข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดข้าวมันตับน้องมดมาแบบท้องว่างๆเลยนะคะ
นี่
ยังไม่ได้กินอะไรมามาถึงยังไม่ทันกินนะคะ
มาเลย
ก็รู้เลยค่ะว่าอร่อยนะคะ เพราะลูกค้าที่ร้านเยอะแล้วก็ต่อคิวเยอะมากเนื้อไก่นะคะ
มาก
เห็นแน่นๆแบบนี้นะคะ จะบอกว่าเนื้อนุ่มสุดๆและข้าวหน้าตับที่นี่นะคะ
และ
จะบอกว่าตับของเขานะคะ ไม่มีความคาวเลยปกติน้องมดไปกินร้านไหนนะคะ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ถ่ายลงค่ะ แต่ร้านไหนที่อร่อยแล้วก็เด็ดจริงๆนะคะน้องมดอยากมาลงให้พี่ๆได้ไปชิมตามกันเลยจิ้มที่ร้านนี้ก็จะมีให้เลือกทั้งหมดสามแบบเต้าเจี้ยวนี่คือหอมกลมกล่อมเข้ากันสุดๆคำแรกที่กินเข้าไปก็คือร้องว้าวเลยทุกคนอร่อยมากน้องมดเองคือไม่ใช่สายข้าวมันไก่นะคะ
น้ำค่ะ สุดแบบค่ะ สุด มาก
แต่บอกได้เลยค่ะว่าอร่อยมากส่วนคุณหลังนะคะ ของโปรดเลยและซอสซีอิ๊วหวานสูตรดั้งเดิมที่นี่ก็คืออร่อยจริงๆคำสนทนาระหว่างกินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีแต่คำว่าอร่อยมากอร่อยมากไม่หยุดเลยร้านนี้น้องมดอยากให้ทุกคนได้มาลองจริง
ค่ะ
ๆนะคะ ทั้งข้าวเอยตับเอยไก่เอยน้ำจิ้มของเขาก็คือลงตัวสุดมาอีกทีคุณหลังกินหมดไปจานนึงแล้วด้วยข้าวมันไก่ทอดเลยนะคะ
ค่ะ หัน ต่อ
กินเกือบหมดแล้วนะคะ
คะ
น้องมดลืมแจ้งพิกัดร้านเลยค่ะ ชื่อว่าร้านข้าวมันไก่หอมฉุยนะคะ ในตัวเมืองราชบุรีร้านจะตั้งอยู่ถนนวรเดชริมน้ำก่อนจะถึงสะพานดำนะคะ
ลี น้ำ
ใครอยากมาก็คือ search ได้เลยค่ะข้าวมันไก่หอมรับรองความอร่อยเลยค่ะน้องมดไปชิมมาให้แล้วกินตับเปล่าๆนะคะ
รับฉุย กิน
ยังอร่อยเลยค่ะ ไม่มีความคาวเลยหวานมันมากๆ และและความหิวความอร่อยของเราสองคนนะคะ
มาก
ก็ทำให้หมดทุกอย่างเลยอร่อยแบบนี้ไม่อยากกินเองแค่สองคนนะคะน้องมดจะซื้อกลับไปฝากคุณแม่ด้วยเลยสั่งใส่กล่องกลับบ้านด้วยเลยนะคะ
ค่ะ ก็
ถ้ามีโอกาสมาตัวเมืองราชบุรีอีกจะแวะมากินอีกแน่นอนค่ะกลับก็เจอเจ้าของร้านตัวเล็กน่ารักมากๆผ่านมาตัวเมืองราชบุรีนะคะน้องมดแนะนำร้านข้าวมันไก่หอมฉุยอร่อยสมคำล่ำลือเลยค่ะ
ค่ะ ก่อน ใครได้